สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มาดูชีวิตตอนนี้ของอดีตนางสาวไทยป๊อป อารียา นางสาวไทยปี 2537 ป๊อป อารียา สิริโสภา หลายๆคนยังจำภาพนางสาวไทยคนนี้ได้ดี เธอคือนางสาวไทยคนที่ 32 และเธอยังได้เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาลปี 1994 เธอเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถ เธอยังเป็นทั้งพิธีกรนักเขียนและผู้กำกับภาพยนตร์ เรียกได้ว่าสวยเก่งมากความสามารถจริงๆ ล่าสุดมีการโพสต์รูปคู่กับอั๊ต อัษฎาพร พานิชกุล และหลายคนต่างก็คิดว่าทั้งคู่แอบคบหาดูใจกันอยู่แน่ๆ แม้ในปัจจุบันคุณป๊อปจะอายุเข้าเลข 5 แล้ว แต่เธอยังดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดี เธอมีนิสัยชอบออกกำลังกายเล่นโยคะทำให้เธอยังดูสดใสอ่อนกว่าวัยเราได้เก็บภาพของเธอในปัจจุบันมาฝาก เธอคือสาวที่ไร้ซึ่งการเติมแต่ง เป็นความสวยแบบธรรมชาติและดู healthy มากๆ วันนี้เราจะพาไปดูบ้านหลังใหญ่ติดทะเลสาบของป๊อป อารียากัน โดยบ้านของเจ้าตัวนั้นอยู่ในหมู่บ้านสัมมากรรามคำแหง101ติดริมทะเลสาบ โดยใช้เวลาในการก่อสร้างรวม 3 ปีกันเลยทีเดียว โดยตัวบ้านเป็นแบบโปร่งปูนเปลือยตัวบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์น นอกจากนี้ยังมีห้องสอนโยคะของป๊อป อารียาที่เป็นวิวทะเลสาบอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมภาพกันเลยครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ